การระบาดของโควิด -19 สิ่งที่เจ้าหน้าที่พยายามย้ำเตือนก็คือการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมความเสี่ยงต่างๆที่อาจทำให้เกิดการระบาดของโรคมากขึ้นไปอีกนะคะอย่างเช่นการดื่มเหล้าหรือว่าการรวมตัวกันปาร์ตี้สังสรรค์นะคะแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ค่ะยังคงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ไปบุกจับปาร์ตี้ที่บ้านหลังหนึ่งค่ะจับกลุ่มคนที่เป็นนักเที่ยวแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้รวมแล้วมากกว่า 60 รายนะคะมั่วสุมการดื่มเหล้าเสพยาเสพติดด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการมั่วเซ็กกันด้วยค่ะเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยเจ้าหน้าที่พบว่ามีถุงยางอนามัยใช้แล้วตกอยู่เกลื่อนเลยค่ะ กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจนครบาลวังทองหลางไปตรวจค้นภายในสถานซาวน่าฟารอสที่ซอยรามคำแหง 21 แยก 2 หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีการเปิดให้เข้าไปปาร์ตี้มั่วสุมยาเสพติดและอาจเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด -19 ลักษณะของพื้นที่ค่ะเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่พื้นที่ประมาณ1ไร่นะคะแล้วก็มี2ตึกสูง3ชั้นในพื้นที่ของตัวอาคารค่ะจะแบ่งซอยย่อยเป็นห้อง30ห้องชั้นล่างเปิดเป็นคาราโอเกะห้องซาวน่าและห้องพักด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ไปเจอกลุ่มนักเที่ยวชายและพนักงานผู้ชายกำลังนั่งดื่มกินกันประมาณ60คนจากการตรวจค้นบริเวณโดยรอบค่ะยังเจอซองพลาสติกแล้วข้างในเนี่ยมีการบรรจุผงคล้ายกับไอซ์จำนวนหนึ่งมียาบ้า1เม็ดเข็มฉีดยา1เล่มและถุงยางอนามัยใช้แล้วจำนวนมากนะคะ พันตำรวจเอกเอกภพตันประเสริฐผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางเปิดเผยว่าสถานที่แห่งนี้มีนายจินนะอายุ 63 ปีแสดงตัวเป็นเจ้าของและจากการสอบปากคำนักเที่ยวก็มีคนยอมรับสารภาพว่าตัวเองเสพยาเสพติดรวมแล้ว 14 คนด้วยกันค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่จะสอบปากคำนักเที่ยวพนักงานและเจ้าของสถานบริการดังกล่าวรวมถึงตรวจหาสารเสพติดทั้งหมดนะคะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและจะตรวจสอบพฤติกรรมด้วยว่าเข้าข่ายความผิดกฎหมายใดอีกบ้างเบื้องต้นดำเนินคดีทั้งหมดแน่นอนนะคะแล้วก็อาจจะเข้าข่ายความผิดตามพรกฉุกเฉินพรบควบคุมโรคติดต่อและประกาศของกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบย้อนดูประวัติของนายจินนะพบว่าเป็นเจ้าของเดียวกันกับสถานบริการฟอเรสต์ที่ซอยประดิพัทธ์ 19 แล้วก็เคยถูกจับกุมในคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาแล้วแต่ศาลพิพากษายกฟ้องนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจนครบาลบึงกุ่มจับกุมเยาวชนอายุ 18 ปีพร้อมของกลางยาบ้า 12 ถุงนะคะรวมแล้ว 22,400 เม็ดไอซ์ 89 กรัมและน้ำต้มใบกระท่อมอีกจำนวนหนึ่งค่ะจับได้ที่ซอยเสรีไทย 9 แขวงคลองกุ่มเขตบึงกุ่มหลังจากได้รับแจ้งจากสายลับว่าห้องพักดังกล่าวมีการลักลอบมั่วสุมเสพยาและจำหน่ายยาเสพติดด้วยการส่งพัสดุให้ลูกค้านะคะ ซึ่งผู้ต้องหารับสารภาพว่ามีชายไม่ทราบชื่อเป็นคนสั่งงานผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ค่ะล่าสุดนะคะก็สั่งให้ไปรับยาบ้า 60,000 เม็ดไอซ์ 1 กิโลกรัมที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานำมาเก็บเอาไว้ที่ห้องเช่าก่อนแล้วก็จะทำหน้าที่แบ่งใส่เป็นห่อเล็กๆรอลูกค้าสั่งนะคะ จากนั้นชายคนที่ทำหน้าที่สั่งงานผ่านไลน์จะส่งทั้งรายชื่อและที่อยู่ของลูกค้ามาให้ก็จะต้องนำยาเสพติดไปส่งพัสดุผ่านทางบริษัทเอกชนแต่ละครั้งได้ค่าจ้างเป็นเงิน 4,000 บาทค่ะซึ่งผู้ต้องหารับสารภาพว่าทำมาแล้วหลายครั้งนะคะเงินที่ได้มาเอาไปเล่นการพนันออนไลน์ต่อค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหากับเยาวชนรายนี้มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือว่ายาไอซ์ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและมียาเสพติดให้โทษประเภท 5 น้ำต้มใบกระท่อมไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมายก่อนจะนำตัวพร้อมของกลางส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ